สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจะพามาเที่ยวสวนผลไม้ของ
น้องชิชญานนท์ค่ะ
ซึ่งน้องก็เคยไปเข้าประกวดในรายการชิงช้าสวรรค์ได้รับรางวัลที่1นะคะ เป็น พระเอกของเรื่อง ในเรื่อง น้ำตาโนรานะคะ นอกจากน้องจะเก่งในเรื่องของบทบาทการแสดงแล้วเนี่ย ที่บ้านของน้องก็ยังมีสวนสละที่อร่อยมากนะคะ แนะนำตัวนิดนึงก่อนค่ะ
พี่จรวยสารานุรักษ์ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านท่าขนุนหมู่ 12ตำบลชัยบุรี
บ้านท่าขนุนค่ะ
อำเภอเมืองพัทลุง อยากให้พี่หลวยช่วยเล่าความเป็นไปเป็นมาสักนิดนึงว่าทำไมมีแนวคิดถึงเอาสละอินโดมาปลูกแซมในสวนยางพารา
ก็ซื้อของเขามาทาน
ค่ะ
แล้วก็ติดใจในรสชาติอะค่ะ
ค่ะ
ติดใจในรสชาติแล้วก็เอาเมล็ดมาเพาะนะคะ เพาะแล้วก็ลองมาปลูกตอนแรกประมาณสองแถว
รวมๆแล้วพื้นที่ตรงนี้สักประมาณสักกี่ไร่ได้คะ
ประมาณ ไร่ครึ่งค่ะ
ไร่ครึ่งไร่ครึ่งเนี่ยเมื่อกี้ในเบื้องต้นเนี่ยได้คุยกับพี่รวยว่าจะเนี้ยจะปลูกยางพาราประมาณ100ต้นเนาะแล้วก็จะเป็นแซมด้วยสละอินโดเนี่ยก็ประมาณสัก400
ค่ะ 400
400ต้นนะคะ ค่ะ
อันนี้สละปลูกมากี่ปีแล้วนะคะพี่
เริ่มปลูกครั้งแรกปี59ค่ะ
เริ่มปลูกปี 59
วัชพืชนี้เมื่อมันได้ปกคลุมพื้นให้มันมีความชื้นนะคะ
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะถูก
ค่ะ
ก็คือช่วงหน้าแล้งเราก็ไม่
ต้องแล้วค่ะ
ค่ะ
ต้องตัดวัชพืชนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้มันคลุมรักษาความชื้นไว้
ค่ะ คลุมแล้ว
ในส่วนนี้เรามีการให้น้ำแบบไหนคะพี่หลวย
ไอ้น้ำคือเดินสายแบบนี้แล้วก็มีบ่อค่ะ
นะ
บ่อเป็นบ่อ
เราจะเห็นมีการเดินท่อ
มีบ่อแล้วก็ใช้มีบ่อ
น้ำจาก บ่อบาดาลนะคะพี่ หรือว่าบ่อน้ำอ๋อบ่อขุด
มีเครื่องใช้เครื่องปั๊
เครื่องปั๊ม
เอาเครื่องสูบน้ำเข้ามา
มน้ำค่ะ
สูบน้ำปล่อยมาตามท่อ
ปั่น
ใส่ปุ๋ยคอก
ค่ะ
ขี้วัว
ค่ะ
แล้วก็ขี้ไก่แกลบค่ะ
ค่ะมีการใส่ปุ๋ยเคมีบ้างไหมคะ
50 55
วันนี้พี่หลวยก็จะพาเรามารู้จักนะคะอันนี้ก็คือเกสรตัวผู้เดี๋ยวพี่หลวยจะทำการเก็บเกสรตัวผู้แล้วก็
ค่ะค่ะ
ไปเคาะเนาะเคาะเกสรเพื่อเอาไปผสมกับเกสรตัวเมียอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ สมมติว่าเราขีดมาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงนี้มันเคาะนะคะเนี่ยเกสรนะคะ
ถ้าวันหนึ่งเราใช้ไม่หมดอะค่ะพี่หลวยเราสามารถเก็บไว้ได้ไหมคะ
เก็บได้ค่ะเก็บไว้โดยการที่ว่า เรา เคาะให้เกสรมันอยู่แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในขวดแล้วก็ปิดไว้ให้สนิทแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นถ้าเก็บแบบนี้เอาโอกับกระดาษหนังสือพิมพ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เก็บไว้
อันนี้คือลักษณะเกสรตัวผู้นะคะ ด้านขวามือนี่นะคะก็เป็นลักษณะของเกสรตัวเมียก็ถือว่าเป็นดอกที่สมบูรณ์
ค่ะ
พร้อมที่จะได้รับการผสมแล้วนะคะ
ค่ะการผสมนะคะถ้าว่าเรามีเกสรเยอะเรามาเคาะลงแบบนี้ก็ได้แต่ว่านี้เกสรมีน้อยอะค่ะ
มีน้อย เยอะไหมคะพี่หลวย
ก็ดูพอประมาณนะคะลูกมันแน่นเกินไปเราก็ใช้มีดนะเกะออกนะคะ
แงะออกไปเนาะ
แกะออกไปเกะ
ค่ะ
ทิ้งไปเลย ลูกนี้ดูว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เราก็เกะออกไป
จากที่เราได้ไปชมบรรยากาศของการปลูกสละอินโดแซมในสวนยางพาราก็คงจะมีหลาย ๆ ท่านอยากจะทราบว่ารายได้ที่เข้ากระเป๋าต่อปีเนี่ยของพี่หลวยเนี่ยจะมีรายได้สักประมาณเท่าไหร่ได้คะ
สละอินโดประมาณ 25,000 ถึง 30,000ค่ะ
ในส่วนของยางพาราที่เราขายในรูปแบบของยางต้นกล้วยเนี่ยมีรายได้สักประมาณเท่าไหร่บ้างคะ
ก็ประมาณ 25,000 ถึง 30,000ค่ะ
มารวมแล้ว2กิจกรรมแทนที่เราจะปลูก พืชเชิงเดี่ยว ยางพาราอย่างเดียวแต่เรามาเสริมด้วย สละอินโดเนี่ยก็คือสามารถเพิ่มรายได้ สามารถมาจุนเจือใช้จ่ายภายในครอบครัวได้
ค่ะค่ะ
นะคะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะคุ้นชินกับการกินสละ เนินวงลอยแก้วนะคะ แต่ถ้าเรามาที่นี่นะคะ ที่สวนพี่หลวยเนี่ยแล้วก็ในส่วนของพี่แกวเองนะคะสวนชฎาเราก็มีการแปรรูปนะคะ ในส่วนของสละอินโดก็สามารถแปรรูปได้ เราเลือกลักษณะของสละยังไงมาแปรรูปคะ
เลือกที่ว่าไม่สุกจนเกินไปอะค่ะพอเริ่มสุกเพราะว่ามีรสเปรี้ยวนิดๆอะค่ะ
ค่ะได้เสียงตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็โอเคค่ะลูกค้าที่สั่งแล้วก็สั่งต่อค่ะ
ตัวของรายได้ที่พี่หลวยบอกข้างต้นเนี่ยก็คือปีละ 25,000 เนี่ยเรายังไม่รวมตัวแปรรูปตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
สละลอยแก้วซึ่งทำจากผลสละอินโดนะคะ
อร่อย